สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านผมเองนายไหลคนเดิม วันนี้เราอยู่เกมย้อมแมวไนท์กันอีกเช่นเคย คราวนี้มาถึงคิวตัวละครอย่าง Kirin R Yato กันบ้าง ความสามารถของนางจะเป็นแบบไหนจะคุ้มค่ากับการกดหาหรือไม่ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังแบบสั้นๆ ตามสไตล์วัยรุ่นเซิร์ฟจีนกับช่วง Operator Review ถ้าพบกันแล้วแล้วก็ปลิกเลย
やあドクター。そうだ、私だ。行動隊 A4 の隊長、ヤト。ただいま帰還した。新たな装備の入手経路については、任務の報告書に記載済みだ。
Kirin R Yato หรือชื่อเก่าก่อนหน้านี้ Kirin X Yato ส่วนสาเหตุในการเปลี่ยนชื่อนั้นก็เพื่อให้ตรงกับ ref ที่เอามาใช้เฉยๆแหละไม่มีอะไรมากครับ และ Kirin กับยาโตะก็ไม่ได้จิ้นกันนะเว้ย โดยตัวนางนั้นจะมาเป็นคลาส Specialist 6 ดาวสาย Executor trait ของนางนั้นจะลดระยะเวลา Redeploy ลงอย่างมาก Talent แรกจะทำ damage art เพิ่มเติม 20%โดยคิดจาก Attack ตั้งต้นของนาง Talent 2 ในช่วงที่สกิลทำงานและหลังจากสกิลหมดลง 10 วินาที จะเพิ่ม Attack ให้กับตัวนางเอง 13%มาที่สกิลกันบ้าง สกิลแรกนางจะกลายเป็น Exia ที่ตีพื้น เพราะเมื่อสกิลทำงานจะเพิ่ม Attack Speed ให้กับตัวนางเอง และโจมตีครั้งละ 2 ฮิต โดยทุกครั้งที่โจมตีใส่มอนตัวเดิมครบ 3 ครั้ง จะเพิ่มการโจมตีจาก 2 ฮิตเป็น 6 ฮิต สกิล 2 เมื่อสกิลทำงานจะเพิ่มผลของ Talent 1 สูงสุดถึง 2.5 เท่าเมื่ออัพขั้น Mastery 3 และจะทำการโจมตีใส่ศัตรูทุกตัวที่อยู่ข้างหน้าทั้งหมด 16 ฮิต โดยแต่ละฮิตจะสร้างความเสียหายเป็น damage กายภาพ และเพิ่มระดับการยั่วยุให้กับตัวเอง ถือว่าเป็นสกิลที่ burst ในระยะสั้นๆ ที่ดีมากๆสกิลหนึ่ง แถมมาพร้อมกับความสามารถพิเศษเมื่อสกิลทำงานนั้นนางจะไม่รับผลของสถานะใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะ stun แช่แข็ง blah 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 นางเมินหมดทำให้การันตีได้ว่าโดดลงไปได้ตีแน่นอน แต่ก็ยังโดน damage จนตายได้เหมือนเดิมนะครับ ระวังตรงนี้กันให้ดีล่ะ สกิล 3 เมื่อสกิลทำงานนางจะพุ่งไปข้างหน้า 2 ช่อง โดยทุกครั้งที่ฟันออกไปเนี่ย จะสร้างความเสียหายสูงสุด 300%คิดจาก Attack ตั้งต้นของนางแก่ศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในระยะใกล้เคียงทุกๆ 0.2 ช่อง ที่เคลื่อนที่ไปในช่วงระยะเวลาของสกิล โดยจะขยายระยะการพุ่งไป 0.3 ช่อง ในทุกๆ ครั้งที่ฟันศัตรูสามารถไปได้ไกลสูงสุดถึง 5 ช่อง และสกิลนี้สามารถโจมตีใส่ unit ที่บินได้ ถือว่าเป็นสกิล burst ในระยะเวลาสั้นๆ ที่ดีมากๆ อีกสกิลหนึ่งของนาง เพราะถ้าหากเป็นช่องที่เป็นทางตรงมอนมากันเยอะๆดีบอกเลยครับหวานหมูและยังเป็นบอสที่มีช่องใหญ่ๆ อีกก็บอกเลยครับยาโตะกินเรียบ แถมมาพร้อมกับความสามารถพิเศษที่ดีกว่าสกิล 2 นั่นก็คือ ตอนที่สกิลทำงานนั้นนางจะไม่รับส้นตีนอะไรเลยทั้งสถานะและ damage ที่ได้รับ แต่ตอน drop นางนั้นนางจะไม่บล็อกนะครับจนกว่าสกิลจะทำงานเสร็จ และในการคำนวณนั้นเอาจริงๆ แล้วสกิลเนี้ยควรจะทำ damage ได้ 25 ฮิตแต่ความเป็นจริงมันโหดร้ายนะครับเมื่อเล่นจริงๆ แล้วนางทำ damage ได้แค่ 18 ฮิตเท่านั้น เหตุผลมาจาก hit lag นั่นแหละ และถ้าคุณใช้สกิลนี้ในช่วงที่เกม lag พอดีก็นั่นแหละฮะ damage หาย ยังไงก็ระวังกันด้วยนะครับ โมดูลของนางนั้นจะมาให้อัพพร้อมกับตอนที่ตู้นางมาเลย เงื่อนไขก็ตามรูปเลยครับ เล่นด่านไหนก็ได้ 5 ด่านแล้วเอานางไปลงสนามอย่างน้อย 3 ครั้งต่อด่าน และผ่านด่าน 3-7 โดยที่ต้องใช้นางจัดการตัวปืนคกอย่างน้อย 2 ตัว เท่านี้เราก็สามารถปลดโมดูลได้แล้วครับ เมื่อสวมใส่โมดูลจะ buff ผลของ trait เมื่อถอนออกจากสนามจะคืนค่า cost 80% จากที่ใช้ไป และ stage 2นะครับจะ buff ผลของ Talent 2 ให้เพิ่ม Attack มากยิ่งขึ้น และเพิ่ม buff ตรงที่ระหว่างที่สกิลทำงานนั้นจะเพิ่ม Attack เข้าไปอีก และสุดท้าย stage ที่ 3 ไม่มีอะไรมากครับ เพิ่ม Attack แค่นั้นแหละ โดยส่วนตัวแล้วผมแนะนำถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรอัพแค่ stage 2 ก็เพียงพอแล้วครับ ในส่วนของการอัพสกิลนั้นแนะนำให้อัพสกิล2กับสกิล3ก็พอแล้วครับ อัพอันไหนก่อนก็ได้ แต่ถ้าถามความเห็นส่วนตัวของผมแล้วก็ ผมแนะนำทำสกิล2ก่อนครับ เพราะว่าใช้บ่อยกว่าสกิล3อีก สำหรับ pot ที่แนะนำนั้นเช่นเคยครับ pot เดียวก็เหลือเฟือแล้ว แต่ถ้าหากอยากใช้งานให้ดีขึ้นแนะนำ pot 4ครับ เพราะว่าการได้ลดระยะเวลา redeploy สำหรับสายนี้มันดีมากๆครับ และจะไปคุ้มอีกทีก็คือ pot 6เลยครับ แต่ถ้าใครมีปัญหาเรื่องเพชรไม่พอแล้วก็ใช่ฮะ เวลาของสปอนเซอร์ของเรา YADA Game Center ร้านรับเติมที่ถูกและปลอดภัย เกมเมอร์สายนอนดึกไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าร้านมีบริการรับเติมตลอด 24 ชั่วโมง ใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ในใต้คำอธิบายคลิปได้เลยครับ มาอีกแล้วนะครับสำหรับการเปรียบเทียบตัวละครระหว่าง 3 ตัวอย่าง Texas Hunter Yato Hunter และ Phantom เนี่ย ในสายนี้ใครดีกว่ากัน ถ้าในมุมมองผมนะครับ เอาตรงๆเลยนะ คือทั้ง 3 ตัวเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้หรอกครับ เพราะหน้าที่ของทั้ง 3 ตัวนั้นไม่เหมือนกันสักอย่าง ถ้าให้อธิบายสั้นๆ ถึงแม้ Phantom จะ damage น้อยกว่าในบรรดาทั้ง 3 ตัวทั้งหมด แต่ร่างแยกและการ crowd control ของพี่แกนั้นถือว่าเป็นข้อดีที่หาตัวทดแทนได้ยาก ยาโตะเองก็จะไปทาง burst damage ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ มัน burst ไวมากๆ จนไม่มีใครสามารถเทียบได้ และสุดท้ายตัวส้นตีนของเรานะอย่าง Texas Hunter แม่งคือออาราวทำได้ทุกอย่าง แต่นางเองก็ไม่ได้มีร่างแยกและ crowd control ที่นานเท่ากับ Phantom และถึง damage จะแรงมากแต่ก็ burst ไม่ไวเท่ากับยาโตะอยู่ดี เพราะฉะนั้นการเลือกใช้งานทั้ง 3 ตัวละครนั้นก็ควรจะดูจุดประสงค์ด้วยว่าเราจะเอาพวกเขาไปใช้อะไร และก็ย้ำอีกครั้งนะฮะไอเกมหานี่มันไม่มีตัวละครไหนตกงานทั้งนั้น มันอยู่ที่ว่าเราจะเอาพวกเขาไปใช้แบบไหนเท่านั้นเองสำหรับความคุ้มค่าของตัวละครยาโตะนะครับ ผมจะให้คะแนนอยู่ที่ ก็กดแม่ไปเถอะแม่โกงไม่พอแม่งเป็นตัว limited collabo อีก ถ้าใครมาไม่ทันนี่ขอแสดงความเสียใจล่วงหน้าเลยนะครับ เพราะว่าตู้ collabo เนี่ยโอกาส rerun มันแทบไม่มีเลย ทุกวันนี้ของเซิร์ฟจีน Rainbow Six ยังไม่ rerun เลยครับ มีล่าสุดก็แค่กวางเก้าสีนั่นแหละที่ rerun มา เราก็ต้องดูกันอีกทีว่าในอนาคตจะมี rerun ตัว collabo พวกนี้หรือเปล่า แต่ถ้าหากใครอยากรู้ว่าอีเวนต์มอนฮันเนี่ยมันห่วยแตกขนาดไหน ผมมีคลิปบ่นอีเวนต์นี้แบบคร่าวๆ สามารถกดได้ตรงที่มุมขวาบนเลยนะฮะ สุดท้ายนี้นะครับรีวิวนี้เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเพียงคนเดียวเท่านั้น อย่าลืมดูรีวิวเจ้าอื่นเพื่อประกอบการตัดสินใจไว้ด้วยล่ะ และขอขอบคุณเหล่า member ที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ โห มึงรัดงี้ หิวเงินละสิพี่